นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้อริยสัจธรรม ได้ถูกต้องด้วยพระองค์เอง แม้ปรินิพพานนานแล้ว ยังปรากฏ อยู่โดย พระคุณมีอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใคร ยิ่งกว่าเป็นต้นพร้อมทั้งพระธรรม และพระอริยสงฆ์ด้วยเสียงกล้าว มาวามันเยธาปุญญัสสะนะมะตังอาคามิสติ อุดปินทุนิปาเตนะอุดกุมโภปิปุรติ อาปุรติทิโรปุญญัสสะโทกังโทกังปิอาจินัง บุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่ามีประมาณน้อย จะไม่มีผลมาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยดทีละหยดได้ฉันใด ผู้มีปัญญาสะสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มได้ ด้วยบุญแม้ฉันนั้น จิรปวาสิงปุริสังดูรโตโสติมาคาตัง ยติมิตาสุหัจฉาจะ อภินันทันติอาคาตังตเทวากตปุญญังปี อัสมิงโลเกปรังคตัง ปุญญานิปฏิคันหันติปิยังยาติวะอาคตัง ญาติมิตรและสหายร่วมใจเห็นบุรุษผู้ไปอยู่ต่างถิ่นนาน มาแล้วแต่ที่ไกลโดยสวัสดี ย่อมยินดียิ่งว่ามาแล้วฉันใด บุญทั้งหลายย่อมต้อนรับผู้ทำบุญไว้แล้วซึ่งไปจากโลกนี้สู่โลกหน้า เหมือนญาติเห็นญาติที่รักผู้กลับมาแล้วต้อนรับอยู่ฉันนั่นแหละ จากคาถาธรรมบทณ บัดนี้จะได้นำ พระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในเรื่องเศรษฐีชื่อพิลาละปัทกะ เศรษฐีเท้าแมวนะ ในคัมภีร์ คาถาธรรมบทมาแสดง มีเนื้อความโดยละเอียดว่า พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันได้ทรงปรารภคือกล่าวถึงเศรษฐีชื่อพิลาละปัทกะ ปัทกะนี่แปลว่าเท้านะ พิลาละก็แมว เศรษฐี ที่มี การให้ทานเหมือนเท้าแมว แปลเพิ่ม ความเข้าใจสักนิดหนึ่งแล้วก็ได้ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า มาวามันเยธาปุญญัสสะนะมตังอาคามิสติเป็นต้น ซึ่ง แปลว่าบุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่ามีประมาณน้อยเป็นต้นนะ มีความละเอียดว่าสมัยหนึ่งชาวเมืองสาวัตถีรวมเป็นพวกเดียวกันรวมทั้งเมืองเลย พากันถวายทานแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเป็นประมุข อยู่มาวันหนึ่งนะพระศาสดาเมื่อจะทรงทำอนุโมทนา เป็น ความ อนุเคราะห์ ที่พระศาสดา จะต้องแสดงธรรม ให้ แก่ประชาชนผู้มาถวายทาน เพื่อจะได้ให้เขา ได้ มีปัญญาเป็นที่พึ่ง พ้นทุกข์ในวัฏสงสารไป เพราะฉะนั้น การอนุโมทนาหรือที่เราเรียกง่ายๆว่าให้พรก็คือการแสดงธรรมนั่นเอง นะ เพื่อให้คน ที่ได้ฟังธรรมได้เกิด ความ ปลาบปลื้มปีติใจเมื่อได้เห็นแจ้ง ใน กรรมและผลกรรมที่ตนเองได้ทำ พระศาสดาเมื่อจะทรงธรรมอนุโมทนา จึงตรัสอย่างนี้ว่าอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย บุคคลบางคนนะก็ไม่ทุกคนหรอกในโลกนี้ ให้ทานด้วยตนเองนะ แต่ไม่ชักชวนผู้อื่น เกรงใจเขาบ้างอะไรอย่างนั้นนะ หรือบางทีก็ อยากได้บุญคนเดียว เขาย่อมได้โภคสมบัตินะด้วยอำนาจ ให้ทานนั่นแหละแต่ไม่ได้บริวารสมบัติบริวารนี่ก็คือคนแวดล้อม ไปคนเดียวมาคนเดียวนะ ในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้วด้วยผลบุญเขาก็จัดการตามกรรม ผลมันคือวิบาก วิบากมันก็ต้อง ให้ผลลัพธ์เท่ากับหรือตรงกับเหตุที่ทำไว้ในเมื่อตัวเองให้ทานคนเดียวก็เป็นอย่างนี้แหละ เกิดที่ใดก็มีแต่โภคสมบัติ เพราะว่าให้ให้สมบัติก็ได้โภคสมบัติ บางคน อีกพวกหนึ่งนะ ไม่ให้ทานด้วยตนแต่ชักชวน คนอื่นๆเอาแต่ชักชวนคนอื่นให้ให้ทาน เมื่อเขาตายไปเนี่ยเขาก็ย่อมได้บริวารสมบัติแต่ไม่ได้โภคสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้วนี่อีกพวกที่สอง พวกที่สามบางคนไม่ให้ทานด้วยตนด้วย ไม่ชักชวนคนอื่นด้วยอ้าว ไม่ได้มีศรัทธาอะไรเลยเขาย่อมไม่ได้โภคสมบัติไม่ได้บริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดปุ๊บเนี่ยแหละ พอเกิดปุ๊บเนี่ยสมบัติมันเหมือนตามมาเกิดด้วยนะ หรือสมบัติมันรออยู่แล้ว แล้วก็ บริวารก็เหมือนกัน บริวารนี่ก็คือคนที่มาเป็น ญาติหรือว่า คนที่จะมาแวดล้อมตัวเองบางทีมาเกิด วันเดียวกันใกล้ๆกันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ เลยไม่ได้โภคสมบัติเพราะว่าไม่ให้ทานด้วยตนแล้วก็ไม่ได้บริวารสมบัติเพราะไม่ชักชวนคนอื่นด้วย บางคนไม่ให้ทานด้วยตนด้วยไม่ชักชวนคนอื่นด้วยนะเขาย่อมไม่ได้โภคสมบัติไม่ได้บริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้วเป็นคนเที่ยวกินเดนะคนสุดท้ายนี่ ฉลาดที่สุด บางคนให้ทานด้วยตนด้วยชักชวนคนอื่นด้วย เขาย่อมได้ทั้งโภคสมบัติและบริวารสมบัติในที่แห่งตนเกิดแล้วเกิดแล้ว บุญมันให้ เริ่มต้นก็ให้เกิดซะก่อนนะ ถ้าไม่มีเกิดแล้วบุญ วิบากอื่นๆมันก็มาไม่ได้วิบากอื่นมันต้องเริ่มด้วย การเกิด ไอ้การเกิดนี่เขาเรียกเป็นกรรมภพ กรรมภพก็คือ กรรมที่ทำให้เกิดนั่นแหละ แล้วก็จะเป็นเหตุให้เกิดอุปัติภพ ถึงพร้อมด้วยมีอัตภาพขึ้นมาในครั้งแรก เป็นมนุษย์ก็ ในท้องแม่นั่นแหละเป็น ปฏิสนธิจิตรวมกับกะละละหยาดน้ำเล็กๆที่มีเชื้อพ่อไข่แม่นั่นแหละ ก็เริ่มมี วิบากเกิดแล้วนะ แล้วก็โภคสมบัติมันก็เป็น คล้ายๆเป็น อานิสงส์ผลไหลออกของ ของกรรมดี ก็ได้นะกรรมชั่วก็ได้ ในที่นี้ก็เป็นกรรมดีเพราะว่ามันเกี่ยวกับบุญในการให้ทานและชักชวนนะ ครั้งนั้นบัณฑิตบุรุษคนหนึ่งคนมีปัญญาฟังแล้วเกิดปัญญา ฟังธรรมเทศนานั้นแล้ว ก็คิดว่าโอ้เหตุนี้น่าอัศจรรย์ เหตุก็คือการได้โภคสมบัติ และก็บริวารสมบัตินี่มันเป็นเรื่อง น่าอัศจรรย์น่าแปลกหรือว่า น่าน่าได้นะอย่างยิ่งเลย รู้แล้วคนมันมี สี่แบบ เราก็ควรจะเป็นคนอัศจรรย์สี่แบบนะ บัดนี้ เราจะทำกรรมที่เป็นไปเพื่อสมบัติทั้งสองนี่ ฟังเหตุฟังผล เชื่อเกิดปัญญาเห็นจริงตามเหตุตามผลแล้วก็ยังเชื่อซะด้วย ว่า ต้องได้สำเร็จแน่ๆเมื่อมีศรัทธาอย่างนี้จึงกราบทูลพระศาสดา ในเวลาเสด็จลุกไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพรุ่งนี้ขอพระองค์จงทรงรับภิกษา ของพวกข้าพระองค์ นี่ อยากจะได้ สมบัติสองอย่างก็ ต้อง มีเนื้อนาบุญซะก่อนนะนะ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอริยสงฆ์นี่แหละ พระศาสดา ตรัสถามว่าก็ท่านมีความต้องการโดยภิกษุสักเท่าไหร่ บุรุษก็ตอบว่าภิกษุทั้งหมดพระเจ้าข้า อืมอันนี้ เป็นเรื่องถูกต้องนะจะไปยกเว้นทำไมล่ะ ภิกษุ มีเท่าไหร่ คนที่จะให้ทานก็น่าจะต้องมีมากกว่าอยู่นั่นแหละ พระศาสดาทรงรับแล้วแม้เขาก็เข้าไปยังบ้านเที่ยวป่าร้องอ้าวเอาวันนี้แหละ เริ่มทำเหตุที่จะให้ได้บุญแล้วนะคือชักชวนเขาให้ให้ทาน เที่ยวป่าร้องว่าข้าแต่แม่และพ่อทั้งหลาย พูดจาได้อีกด้วยได้บุญอีกด้วยนะพูดจาไพเราะหรือว่าพูดจาสุภาษิตได้บุญอีก ข้าพเจ้านิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานเพื่อฉันภัตตาหารในวันพรุ่งนี้ผู้ใด อาจถวายแก่ภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่าใดผู้นั้นจงให้วัตถุต่างๆมีข้าวสารเป็นต้นเพื่อประโยชน์แก่อาหารมียาคูเป็นต้น เพื่อภิกษุทั้งหลายมีประมาณเท่านั้นพวกเราจะให้หุงต้มในที่แห่งเดียวกันแล้วถวายทานนี่ นะเป็นสังฆทานใหญ่นะ ไทยธรรมก็มีสิบอย่าง ตามนัยยะของพระสูตรข้าวน้ำผ้ายานนะ ดอกไม้ที่อยู่ที่อาศัย ที่นั่งที่นอนยานพาหนะนะ แล้วก็ดวงประทีปคือดวงไฟอย่างนี้เป็นต้น ก็ชักชวนมา จนถึงนะ บ้านเศรษฐีคนหนึ่ง ที่นั้นเศรษฐีคนหนึ่ง ก็เห็นบุรุษนั้นมาถึงประตูร้านตลาดของตนอ้อ มาเปิดร้านค้าขายอยู่นี่ไม่ทราบว่าจะเปิดเซเว่นหรือว่าเปิด อย่างอื่นหรือเปล่าเทสโก้โลตัสหรือว่าจะเปิด อะไรอะ บิ๊กซีคาฟูอะไรนั่นนะ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีศรัทธาด้วยนะ เมื่อบุรุษผู้ชักชวนนั้นมาถึงประตูร้านตลาดของตนก็โกรธ โกรธทำไมอ่ะโกรธว่าเจ้าคนนี้ไม่นิมนต์ภิกษุพอแต่กำลังของตน ต้องมาเที่ยวชักชวนชาวบ้านทั้งหมดอีกด้วยอืม ทำไมอ่ะ ทำคนเดียวสิ จะมายุ่งยากให้คนอื่นเขา วุ่นวายไปทำไมอันนี้คน มีความตระหนี่นี่มันจะมีลักษณะ ไม่ชอบใจได้ยินเสียง ก็ว่าจงให้ทานจงให้ทานนี่ไม่ชอบ จึงบอกว่าแกจงเอานำเอาภาชนะที่แกถือมา ดังนี้แล้วเอานิ้วมือสามนิ้ว <laughs> เท่ากับนิ้วแมวอ่ะ หยิบ หยิบของนะ ได้ให้ข้าวสารหน่อยหนึ่ง ถั่วเขียวก็ที่แกขายอยู่นั่นแหละขายข้าวสารขายถั่วเขียวขายถั่วราชมาศก็เหมือนกันแหละ อันนี้ คนตนีนี่ <coughs> รู้สึกว่ามัน จะถูกฆ่าให้ตายแล้วมั้ง ที่จะต้องบริจาคทรัพย์ออกไป เพราะนั้นพระเจ้าจึงตรัสว่า นาเวกทาลิยาเดวโลกังวชันติภาราเวนาปสังสันติทานังทิโรจทานังอนุโมดมโน เตเนวโสโหติสุขีปรัตถา แปลว่า <coughs> พวกคนตระหนี่ทั้งหลายไปเทวโลกคือไปสวรรค์ไม่ได้เลย พวกชนพาลทั้งหลายย่อมไม่สรรเสริญทาน ส่วนผู้มีปัญญาอนุโมทนาทานอยู่เขาย่อมเป็นผู้มีความสุข ในโลกหน้าเพราะเหตุอนุโมทนาทานนั้นนั่นแหละอ้าวคนฉลาดไม่มี วัตถุ ไทยธรรมที่จะให้แต่มีปัญญา มีศรัทธาก็อนุโมทนา ในบุญที่คนอื่นเขาทำเขาจะให้ทานที่ไหนรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างไร อนุโมทนาว่า ท่านทำดีแล้วสาธุ ร่วม <coughs> ยินดีชื่นชม ทำบุญกับเขาด้วยก็เท่ากับ ได้บุญ โดยไม่ต้องลงทุนมากนะ แต่ว่าเศรษฐีนี่ <coughs> เขาก็ ไม่ค่อยอนุโมทนานะ แต่ก็จำเป็นต้องให้เพราะว่ามาถึงบ้านแล้วนี่ ตั้งแต่นั้นเศรษฐีนั้นจึงมีชื่อว่าพิลาลปะทกะเศรษฐีโอ้โหคน ที่มันดูอยู่มันก็เลยเอาละ ให้สามนิ้วนะปกติก็เอาห้านิ้วอะ หรือสิบนิ้วอะจับของให้ไอ้นี่สามนิ้วก็เลยเรียกมันว่าเศรษฐีสามนิ้วเศรษฐีเท้าแมวอะนะแมวมีสามนิ้วใช่ไหม แม้เมื่อจะให้เภสัชโอ้ ให้ยาอย่างดีหรือให้ ปณีตโภชนานิ อาหารอย่างเยี่ยม มีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นก็เอียงปากขวดเข้าที่หม้อ ไม่ได้ยกให้ทั้งขวดนะ เอานิดเดียว ทำให้ปากขวดนั้นติดเป็นอันเดียวกันคือให้มันชิดหม้อ นะติดนิดเดียวแล้วก็พอละ ให้เภสัชมีเนยใสและน้ำอ้อยเป็นต้นไหลลงทีละหยดทีละหยด ก็ได้ให้หน่อยหนึ่งเท่านั้นโอ้ สุดยอดเนาะ <laughs> ทำไมก็ยังให้นะถือว่ายังให้ โอ้ให้มากมันจะได้ใจนะ คิดถึงว่า เรานี่ เป็นเศรษฐีก็เพราะเราตนีนี่แหละเนี่ย เราโลภนี่แหละเราหวงทรัพย์นี่แหละจึงเป็นตนีนะคิดแล้วจึงเป็นเศรษฐีส่วนใหญ่คนโง่ๆก็จะคิดแบบนั้นนะ ก็ให้มันโง่ต่อไปนะ ไอ้ความโง่ไอ้ความตนีนั่นแหละเป็นสมบัติของตนแต่ไอ้ทรัพย์น่ะมันไม่เป็นนะ ไอ้ทรัพย์มันก็เป็นสิ่งที่ มีภัยสาธารณะอยู่กับทรัพย์นั่นแหละ ภัยอันนั้นก็ มีตั้งห้าอย่าง ถ้าเราเห็นภัยของทรัพย์สมบัติได้เราสละง่ายเลยนะ ภัยสาธารณะห้าอย่างคือ ไฟไหม้น้ำท่วม โจรปล้นพระราชาหรือผู้เป็นใหญ่ริบทายาทเร็วๆมาแย่งชิงเอาไป เป็นอยู่ปกติแต่ที่สำคัญก็คือ พอมีทรัพย์แล้วมันก็จะเกิดตนี เกิดความโลภเกิดความถือตนริษยาเกิด อวิชชาทิฏฐิอะไรตามมาเป็นกระบวนเลยนะ เพราะว่า มัน เห็นแต่คุณ เห็นแต่ประโยชน์ของทรัพย์ไม่เห็นโทษเลย อุบาสกผู้ชักชวนนั้นก็ทำวัตถุทานที่คนอื่นให้โดยรวมกันไว้หมดเลย นะ เฉพาะแต่สิ่งของที่เศรษฐี พิลาลกะ พิลาละปัทกะเศรษฐีนี้จัดไว้อีกแผนกหนึ่งต่างหากเท่านั้นนี่ ไม่ให้รวมกับคนอื่นนะ พิเศษเป็นของพิเศษเศรษฐีชัก ชักจะ หมั่นไส้แล้วนะ เศรษฐีนั้นเห็นกิริยาของอุบาสกนั้นแล้วคิดว่าทำไมหนอเจ้าคนนี้จึงรับสิ่งของที่เรา ให้ไว้แล้วแยกออกมาเป็นแผนกหนึ่งเลยนะ โอ้มันยังไง คนอื่นเอารวมหมดคนเป็นพันเป็น หมื่นอย่างเงี้ย จึงส่ง จูลุปัฏฐาก คนรับใช้สนิทด้วยนะ คนหนึ่งตามไปข้างหลัง ไอ้เจ้า อุบาสกคนนี้เถอะเศรษฐีก็สั่ง ด้วยว่าเจ้าจงไปจงรู้กรรมที่เจ้านั่นมันทำ มันไปเอาของไปทำอะไร อุบาสกนั้นไปแล้วกล่าวว่าเขาฉลาดนะ อุบาสกคนที่มาชักชวน ไม่ฉลาดได้ยังไงล่ะ นะ ก็เขารู้ เนื้อความที่พระพุทธเจ้าแสดงอนุโมทนากถานั่นแหละ ว่าคนเนี่ยให้ทานด้วยแล้วก็ชักชวนด้วย ก็จะได้โภคสมบัติและบริวารสมบัติมากมาย อุบาสกนั้นไปที่ที่จะทำบุญนะแล้วกล่าวว่า ขอผลใหญ่จงมีแก่เศรษฐีนี่ ให้เจ้าสายลับนั่นก็ไปยืนอยู่นะ ดังนี้แล้วใส่ข้าวสารหนึ่งสองเมล็ดเพื่อประโยชน์แก่ยาคูทำยาคู หม้อเริ่มเทิมเป็นพันๆหม้อนี่ก็เอาอันนี้ผสมไปด้วย แล้วก็ข้าวอีกหนึ่งสองเมล็ดก็ทำอาหารทำข้าวสุกข้าวสวยแล้วก็ขนม ใส่ถั่วเขียวถั่วราชมาศบ้างหยาดน้ำมันและหยาดน้ำอ้อยเป็นต้นบ้าง ลงในภาชนะทุกๆภาชนะ นี่ ไม่ให้ เสียหายไปเลยนะ ฉลาดมากๆคนฉลาดนี่ทำอะไรได้อะไรดีๆเยอะนะ ถ้าเป็นเราไม่ฉลาดก็เอ้า ของเศรษฐีนี่มันนิดเดียวนะ ก็ให้มันนิดเดียวต่อไป ก็แยกเอาไปทำอะไร เล็กๆน้อยๆเนี่ย แต่เปล่า กลับเอามาทำสิ่งยิ่งใหญ่เลย คือผสมไปหมด จูรุปัฏฐากก็กลับไปบอกแก่เศรษฐีเจ้านาย เศรษฐีฟังคำนั้นแล้วจึงคิดว่า หากเจ้าคนนี้กล่าวโทษเราในท่ามกลางชุมชนบริษัทไซพอมันเอ่ยชื่อของเราขึ้นเท่านั้นเราจะ ฆ่ามันให้ตายโอ้โห ทำไมถึงเป็นผู้พิพากษาที่ดุร้ายอย่างนี้ ความผิดยังไม่ปรากฏเลยคิดจะฆ่าแล้วนะ ยังไม่สอบสวนให้เสร็จสิ้นประจักษ์กับพยานเลยตัดสินแล้วว่าตายลูกเดียว โอ้โห ทำไมถึง มีความโง่เขลาเบาปัญญาถึงขนาดนี้ก็ไม่รู้ แล้วถ้าเผื่อเราเป็นอย่างนี้บ้างอะ เราโดนคนอื่นเขาตัดสินประหารว่าแกต้องตายทำไม เพราะแก หายใจเสียงดังนะ <laughs> พูดเสียงดังก็ต้องตายแล้วฉันรำคาญ จะสมควรแก่ความตายของเราไหมหรือสมควรแก่กรรมของเราไหม ในวันรุ่งขึ้นเศรษฐีตีนแมวนี่ก็เหน็บ อาวุธคือกริชไว้ในระหว่างผ้านุ่งแล้วได้ไปยืนอยู่ที่โรงครัวนะ คอยดู ว่ามันด่าว่า ประกาศความชั่วเราเมื่อไหร่แล้วจะแทงให้หนำใจเลยนะนี่กะอย่างนั้นเลย บุรุษนั้นเลี้ยงดูภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้วกราบทูลพระวิภาคเจ้าว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ชักชวนมหาชนถวายทานนี้ พวกมนุษย์ข้าพระองค์ชักชวนแล้วในที่นั้นได้ให้ข้าวสารเป็นต้น มากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของตนเออ กำลังอะไรล่ะกำลังศรัทธาที่จะให้กำลัง ของสมบัติที่มีอยู่ นะ แต่จริงๆแล้วก็ กำลังศรัทธานะมันมีมากกว่ากำลังทรัพย์ กำลังสมบัติสมมุติเรามีสมบัติห้าร้อยโกดสมมุติเรามี เรา ก็เอาทรัพย์หนึ่งโกฏของเราเนี่ยไปถวาย ทาน ศรัทธาของเรานะมันมีสักเท่าไหร่ หนึ่งร้อยโกฏให้ไปโกฏหนึ่ง มีส่วนเดียวอ่ะ แต่มีบุรุษอีกสักคนหนึ่ง เขามีทรัพย์ กากระดิกเดียว หรือว่ามีทรัพย์สักหนึ่งกหาปณะหมดทั้งทั้งหมดตัวเขานะ แต่เขามีศรัทธาว่าเราจะ ให้ทานโดยไม่มีส่วนเหลือ เขาก็ให้หมดเลยล่ะ ให้หมด ไม่มีเหลือไว้เพื่อตน ลองคิดดูสิว่า คนให้ ที่เป็นเศรษฐีกับคนให้ที่เป็นคนจนเนี่ย ใครมันได้ ผลบุญมากกว่ากัน ก็ลองคิด ดูง่ายๆก็แล้วกัน นะว่า คนที่ให้หมดไม่มีอะไรเหลือเพื่อตนไม่เห็นแก่ตัวเลย กับคนที่ ให้โดยคิดว่า เราอย่าได้ บุญน้อยเลยอยากได้บุญมากแต่ก็กลัวว่าสมบัติเราจะสูญหายมาก ก็ให้แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้น ก็เลยประกาศว่า ได้ให้ข้าวสารเป็นต้นมากบ้างน้อยบ้างตามกำลัง ศรัทธาของตนนะ ขอผลอันไพศาลจงมีแก่มหาชนเหล่านั้น ทั้งหมดแหมสำคัญตรงคำว่าทั้งหมดนี่นะ ไม่ได้แยกว่า ยกเว้นเศรษฐีเท้าแมวไม่ได้บอกอย่างนั้นนะเพราะถ้าบอกคำนี้นี่ไปใหญ่เลยเรื่องไปใหญ่เลยนะ แต่ว่าให้เท่ากันหมดเลย ไม่ได้คำนึงว่า ไอ้คนนี้ให้ข้าวเม็ดเดียวให้มันบุญมันน้อยไอ้คนนู้นให้ ข้าวหมดโกดังเลยให้บุญมากไม่เกี่ยว จริงๆบุญมันก็มาให้กัน ไม่ได้หรอก นะ ก็แล้วแต่คนคนไหนทำเป็น ก็จะได้บุญมาก คนที่ได้บุญ มากที่สุดมาถวายทาน ย่อม มีปัญญามากที่สุดผู้ถวายทานที่ ทำให้ทานมีผลมากก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ เพราะมีปัญญามากที่สุด เศรษฐีเท้าแมวได้ยินคำนั้นแล้วคิดว่าเรามาด้วยตั้งใจว่าพอมันเอ่ยชื่อของเราขึ้นว่า เศรษฐีชื่อโน้นถือเอาข้าวสารเป็นต้นด้วยหยิบมือให้ หยิบมือก็หยิบสามนิ้วนะ สามนิ้วก็คือนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะไม่ได้ เอาอย่างอื่นหรอก กลัวมันจะหยิบติดมือไปมากนะ ก็คิดว่าเราจะฆ่าบุรุษนี้ให้ตายซะ แต่บุรุษนี้ทำทานให้รวมกันทั้งหมดแล้วกล่าวว่า ทานที่ชนเหล่าใด ตวงด้วยทนานเป็นต้นแล้วให้ก็ดี ทานที่ชนเหล่าใดถือเอาด้วยหยิบมือแล้วให้ก็ดี ขอผลอันไพศาล ทั้งหมดนะนะจงมีแก่ชนเหล่านั้นทั้งหมด ถ้าเราจักไม่ให้บุรุษเห็นปานนี้อดโทษไซเออมีปัญญา เออเรานี่คิดร้ายกับเขา เห็นแต่โทษของเขาเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้คิดร้ายกับเรา กลับเห็น แต่ความดีของเรานะโอ้โห มันยิ่งใหญ่เหลือเกินไปแบบทุสร้ายคน ที่ดีอย่างเนี้ย ถ้าเราจักไม่ให้บุรุษเห็นปานนี้คือดีอย่างนี้อดโทษไสอาชญาของเทพเจ้า เทวดาก็จะต้องลงทัณฑ์ จักตกลงบนศีรษะของเราให้ศีรษะเราแตกแน่ๆ เศรษฐีนะเศรษฐีนั้นก็หมอบลงแทบเท้าของอุบาสกนั้นแล้วกล่าวว่านายขอนายจงอดโทษให้ผมด้วยอืม เศรษฐีก็ไม่เย่อหยิ่งนะ มี <coughs> ความสำนึกผิดพอสำนึกผิดแล้ว ก็ ขอให้เขาอดโทษแสดงโทษแสดงคืนเนี่ยตามธรรมอันนี้ชื่อว่า เป็นวินัยของพระอริยเจ้าเป็นความดีอย่างยิ่ง อุบาสกแปลกใจก็ถามว่านี่เรื่องอะไรกันจึงได้บอกเรื่องนั้นทั้งหมด เมื่อพระศาสดาทรงเห็นกิริยานั้นแล้วตรัสถามผู้ขวนขวายชักชวนในทานว่านี่อะไรกัน เขาก็กราบทูลเรื่องนั้นทั้งหมดตั้งแต่วันที่แล้วแล้วมา ว่าสาเหตุจากฟังธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละ ก็เลยอยากได้บุญมาก เราทำบุญเนี่ย <coughs> มีคนเขาเคยบอกทำบุญแล้วอย่าไปอยากได้บุญนะ บุญมันก็จะน้อยลงนะ ทำบุญแล้วต้องไม่หวังบุญนะแล้วก็ชอบ เอาไป เป็นเหมือนกับคำขวัญที่ประกาศ ความยิ่งใหญ่ในการทำบุญของตนว่าทำอะไรผมไม่หวังอะไรหรอก ไม่หวังแล้วจะมาบอกเขาทำไมเราไม่หวังไอ้นั่นแล้วหวังให้เขารู้แล้ว นะ ทำบุญไม่หวังอะไรเลยก็ต้องเป็นพระอรหันต์ดิ เพราะพระอรหันต์ท่านหมดตัณหา แต่เรายังมีตัณหาอยู่ และจะไปทำบุญโดย ให้มันหมดตัณหาได้ยังไง ก็ก่อนจะทำบุญมันก็อยากได้บุญไปแล้วตัณหาทำงานแล้ว แต่ก็กลัวเขาจะว่าว่าเราโลภมาก ทำบุญเอาหน้าทำบุญ แล้วก็ หากำไรเกินควรอย่างนี้ค่ากำไรเกินควรก็เลยต้อง ปกปิด กิเลสตัวเองว่าไม่ไม่หวังอะไรไม่อยากได้อะไรนะ ซึ่งก็ ถ้าจะให้มันเป็นจริงก็ ก่อนที่จะทำบุญก็ตั้งเจตนาว่าข้าพเจ้า เชื่อในกรรมเชื่อในผลกรรมนี่แหละ ก็ขอทำบุญคือมีการให้ทานนี้เพื่อสิ้นอาสวะกิเลสถึงพระนิพพาน มั่นคงไปเลยนะทุกครั้ง